ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กที่ถูกกั้นด้วยป่ามืดและแม่น้ำเย็นจัด มีชายผู้หนึ่งซึ่งผู้คนเรียกเขาว่า หมออามันเขาไม่ใช่เพียงผู้รักษาโรค แต่ยังเป็นผู้แบกรับความหวังของหมู่บ้าน ทุกก้าวเดินของเขามีกลิ่นสมุนไพรคลุ้งตามลมบ้านไม้ที่เขาอาศัยเต็มไปด้วยขวดแก้ว สายหนัง และสมุดบันทึกที่เปื้อนหมึก ร่วมทางกับเขาคือ เอเลียต เด็กชายวัย 14 ผู้เป็นทั้งผู้ช่วยและศิษย์ ดวงตาของเด็กชายสุกใส เต็มไปด้วยความกระหายที่จะเรียนรู้ คืนนั้นไฟจากเตาอุ่นสว่างขึ้นในห้องรักษา หมออามันเอ่ยขึ้นเบาๆ เอเลียต เจ้ารู้หรือไม่ว่าความเจ็บป่วยไม่เพียงเกิดจากร่างกาย แต่ยังเกิดจากวิญญาณด้วยเด็กชายเงยหน้าจากการบดรากสมุนไพร ท่านหมายความว่าอย่างไรครับ อาจารย์ ผู้คนที่สิ้นหวัง แม้กายยังมีชีวิต แต่ใจเขาก็ใกล้ความตายคำสอนนั้นทำให้เอเลียตเงียบงันไป ภายนอกบ้าน ลมพัดกลิ่นหญ้าเปียกโชยมาพร้อมเสียงหมาป่าหอน คืนนี้มิใช่คืนสงบ ไม่นานนะ มีเสียงเคาะประตูหนักและเร่งเร้าหญิงชราผมขาวโพลนร้องเรียก หมอ ช่วยสามีข้าด้วย เขาล้มลงกลางนาหมอ หมออามันหยิบถุงผ้าสมุนไพรกับตะเกียงเอเลียตตามข้ามาพวกเขาเดินผ่านทุ่งข้าวสาลีที่ส่องแสงเงินจากแสงจันทร์ เมื่อถึงกระท่อมชายชรา ร่างนั้นนอนนิ่ง หายใจสะดุดเอเลียตหน้าซีด เขากำลังจะตายหรือไม่ครับหมออามันก้มลงจับชีพจร ยังไม่ แต่เวลามีไม่มาก เขาควักเข็มเงินเก่าแก่ วางลงข้างหมอนเอเลียต จุดไฟเพิ่ม และเตรียมรากชะเอมกับเปลือกวิลโลเด็กชายทำตามด้วยมือสั่นแสงไฟสะท้อนเงาหมอสูงสง่าเหนือ คนเจ็บหมออามันกระซิบแก่ตนเอง ร่างกายเจ้าต้องการเพียงแรงผลักจากความหวัง เขาใช้เข็มเงินกดตามเส้นชีพจรเสียงหายใจชายชราสะดุดสั้นลง ก่อนจะกลับมายาวขึ้นอย่างช้าๆ หญิงชราร้องไห้ ท่านคือปาฏิหาริย์ของหมู่บ้านนี้หมออามันเพียงยิ้มจาง ข้าเป็นเพียงผู้ฟังเสียงของร่างกาย ระหว่างเดินกลับบ้าน เอเลียตเงียบไปนานจนในที่สุดเขาถามว่าอาจารย์ ท่านไม่กลัวความตายเลย หรือชายสูงวัยเงียบไปครู่หนึ่งความตายคือเงาที่เดินเคียงข้างเราตั้งแต่เกิด ข้าเรียนรู้จะไม่ไล่หนีมัน แต่ฟังมันแทน เด็กชายก้มหน้าคิดตามวันถัดมา หมู่บ้านกลับไม่สงบข่าวลือ แพร่สะพัดว่ามีโรคประหลาดกำลังลามมาจากเมืองใหญ่ ชาวบ้านเริ่มหวาดผวาเด็กๆ ถูกห้ามออกไปเล่นริมลำธารหมออามันรวบรวมสมุนไพรตากแห้งและตำราเก่า เอเลียตถาม เราจะหยุดมันได้หรือไม่ครับบางสิ่งไม่อาจหยุดได้ แต่เราสามารถทำให้มันเบาบางลง เสียงระฆังโบสถ์ดัง3 ครั้ง ยาวและโศก นั่นหมายถึงมีผู้ตายแล้วหมู่บ้านเข้าสู่ความเงียบงัน กลิ่นควันจากการเผาผ้าปนกับกลิ่นสมุนไพรในอากาศ หมออามันเปิดหน้าต่าง เขามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำเอเลีย เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเห็นโลกในด้านที่โหดร้ายที่สุดเด็กชายกัดริมฝีปากแต่พยักหน้าวันนั้นพวกเขาเริ่มรักษาผู้คนที่ป่วยหนัก เด็กๆไข้สูงจนเพ้อชายหนุ่มล้มลงด้วยเลือดออกจากปาก เอเลียดถึงกับสั่นสะท้าน แต่ยังคงส่งน้ำให้หมออามันวางมือบนไหล่เด็กชาย อย่ากลัว จงจำว่าเจ้ามีค่า เพราะเจ้าอยู่เพื่อช่วยคำพูดนั้นทำให้เอเลียดกลืนน้ำตาเขาเริ่มเรียนรู้การบดสมุนไพรโดยไม่สะทกสะท้าน คืนแล้วคืนเล่า แสงตะเกียงในบ้านหมอยังไม่เคยมอด วันหนึ่งหลังฝนตกหนัก ฟ้าสีเทาอึมครึมคลุมหมู่บ้าน หมออามันเดินออกไปริมป่าเอเลียดตามไปใกล้ๆอาจารย์ มันจะจบลงเมื่อไรชายสูงวัยไม่ตอบในทันที มันจะจบลงเมื่อผู้คนเรียนรู้จะอยู่กับความกลัว โดยไม่ปล่อยให้ความกลัวนั้นครอบงำ เสียงนกกาส่งเสียงก้องกลาง ฟ้าหมู่บ้านยังไม่พ้นเงาของโรคภัย แต่แสงจากตะเกียงบ้านหมอก็ยังส่องสว่างทุกค่ำคืน และในเงานั้น เด็กชายค่อยๆเติบโตขึ้น จนวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นหมอ ผู้รับเงาต่อไปวันคืนผ่านไป ศพมากมายถูกฝังใต้ดินชื้นแฉะ เอเลียดเริ่มคุ้นชินกับกลิ่นเน่าและเสียงร้องโหยหวน แต่ทุกครั้งที่เห็นหมออามันยืนมั่นคง เขาก็ได้รับแรงใจอาจารย์ ทำไมท่านไม่เคยร้องไห้เลยหมอยกสายตาขึ้นจากตำรา เพราะข้าเลือกจะร้องในใจ มิให้ใครสิ้นหวัง เด็กชายฟังแล้วเหมือนถูกค้อนทุบกลางอกคืนหนึ่งหมู่บ้านมืดสนิท ไฟทุกดวงดับลงมีเพียงตะเกียงเล็กในบ้านหมอที่ยังส่องแสงผู้คนแห่มาขอที่พักพิงบ้านเล็กบ้านเล็กกลายเป็นที่พึ่ง สุดท้ายเอเลียดช่วยปูฟางเป็นที่นอน หญิงตั้งครรภ์ร้องครวญในมุมหนึ่ง หมออามันสั่งเสียงหนักแน่น เด็กคนนี้ต้องลืมตาเห็นโลก ไม่ว่าภายนอกจะมีเงาใดก็ตามการคลอดดำเนินไปท่ามกลางความหวาดกลัว เสียงทารกร้องดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ผู้คนบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ชีวิตใหม่ยังคงเกิด แม้ท่ามกลางความตาย หมอกล่าว คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เอเลียดยิ้มออกมาหลังหลายสัปดาห์เช้าวันต่อมา หมู่บ้านได้รับข่าวดี โรคระบาดเริ่มอ่อนกำลังลงผู้ป่วยบางคนเริ่มฟื้นคืนแรงกลิ่นควันไฟเริ่มถูกแทนด้วยกลิ่นดินเปียกและหญ้าสด ชาวบ้านเริ่มกล้าออกมายืนกลางลานเด็กๆ หัวเราะเบาๆ หลังประตูแต่หมออามันยังไม่ยิ้มอย่าเพิ่งชะล่าใจ เงายังซ่อนตัวในซอกมืด เอเลียดถาม ท่านจะทำอย่างไรต่อใครรับเราจะสอนผู้คนให้รักษากันเองมิใช่พึ่งข้าเพียงผู้เดียววันนั้นหมอเรียกชาวบ้านมาที่ลานกว้างเขาสาธิตวิธีต้มสมุนไพร วิธีห้ามเลือดและการดูแลผู้ป่วย เอเลียสยืนเคียงข้างแจกสมุนไพรแห้งให้ทุกครอบครัว แสงอาทิตย์เริ่มแทรกทะลุเมฆหมอก เป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านเห็นท้องฟ้าใสอีกครั้งเด็กชายหันไปยิ้มกว้างให้อาจารย์ เราทำได้ใช่ไหมครับหมออามันเพียงพยักหน้า ดวงตาเปล่งประกายอ่อนโยนคืนนั้นเงียบสงัด ไม่มีเสียงโหยหวนอีก มีเพียงเสียงจักจั่นร้องจากป่าหมออามันนั่งเขียนบันทึกลงในตำราเก่าวันนี้ ความหวังยังไม่ดับ เขาขีดหมึกดำไว้ เอเลียสนั่งเฝ้าตะเกียงจนหลับไปบนโต๊ะไม้ชายสูงวัยมองเด็กน้อยด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เจ้าคือแสงที่จะเดินต่อไป หลังจากข้าสิ้นคำพูดนั้นเขาไม่เอ่ยออกมา เพียงเก็บไว้ในใจ เมื่อรุ่งเช้า หมู่บ้านเริ่มมีชีวิตชีวาเสียงค้อนตีเหล็กดังจากโรงตีเหล็กกลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยออกจากเตาผู้คนยิ้มให้กัน แม้ยังมีบาดแผลในใจหมออามันยืนมองด้วยสายตาเงียบสงบ เอเลียสเข้ามาถาม ท่านจะพักเสียบ้างหรือไม่ครับ หมอไม่อาจพักได้ตราบใดที่โลกยังไม่สงบ เด็กชายพยักหน้า แม้ไม่เข้าใจทั้งหมดวันเวลาผ่านไปอีกหลายเดือน โรคระบาดถูกกล่าวถึงเพียงในเสียงกระซิบบ้านไม้ที่ครั้งหนึ่งเป็นสถานที่ร้องไห้ กลายเป็นสถานที่แห่งความหวัง เอเลียสสูงขึ้น ไหล่กว้างขึ้น มือของเขาแข็งแรงพอจะบดสมุนไพรเอง หมออามันเริ่มมอบหน้าที่บางอย่างให้เขาทำวันหนึ่งมีคนเจ็บถูกหามมา หมอเพียงกล่าวว่า เอเลีย เจ้าลองรักษาดูเด็กชายสะดุ้ง แต่ก็ยอมรับเขาใช้เข็มเงินกดตามเส้นที่เคยเห็นอาจารย์ทำชายเจ็บหายใจดีขึ้นทีละน้อยหมอยืนมองเงียบ ด้วยสายตาภูมิใจ หลังจากนั้นเอเลียสก็ได้เรียนรู้ว่า ความกลัวสามารถกลายเป็นพลังและความหวังสามารถส่งต่อเหมือนเปลวไฟ วันหนึ่งเขาถามอีกครั้งอาจารย์ ท่านจะอยู่กับข้าไปนานเท่าไรหมอยิ้มบาง ตราบใดที่เจ้าฟังเสียงเงา ข้าก็จะอยู่กับเจ้าเสมอท้องฟ้ายามเย็นแต้มสีส้มเหนือหมู่บ้าน ควันไฟจากปล่องเตาอบลอยขึ้นเหมือนบทสวดแห่งชีวิตผู้คนกลับมาสวดภาวนา ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความขอบคุณบ้านหมอยังคงสว่างด้วยแสงตะเกียงในเงานั้น ภาพชายสูงวัยและเด็กหนุ่มนั่งเคียงกันตำรถมุนไพรเปิดกลางบนโต๊ะไม้เสียงขีดหมึกยังแผ่วเงาของอดีตโรคภัยค่อยจางหาแต่แสงแห่งความรู้ยังคงอยู่และจะสืบต่อไปในมือของเด็กหนุ่ม จนวันหนึ่งเขาจะเป็นหมอผู้เฝ้าเงาแทน และเรื่องราวแห่งเงารักษาแห่งหมู่บ้านหินเก่าจะไม่มีวันสิ้นสุด